สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ติ๊ก ฉัตรมงคลหลังผิดจนอนาคตดับหนีไปต่างประเทศไม่รอดซมซานกลับไทย เรียกได้ว่าเขาคนนี้เมื่อก่อนก็มีชื่อเสียงพอสมควรสำหรับคุณติ๊ก ฉัตรมงคล บำเพ็ญอดีตพระเอกดังที่ฝากผลงานละครดังไว้มากมายโดยเฉพาะละครพื้นบ้านช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์หลายๆเรื่องอาทิเช่นปลายฝนต้นหนาวดาวพระศุกร์ไกรทองเกราะเพชรเจ็ดสีลูกที่ถูกลืมดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเป็นต้นนอกจากนี้ติ๊ก ฉัตรมงคลเคยแจ้งเกิดสุดๆกับบทพี่ไม้ในละครเรื่องดอกแก้วเวอร์ชั่นกบสุวนันท์คงยิ่งเป็นนางเอกอีกด้วยแต่โด่งดังอยู่ดีๆอนาคตในวงการบันเทิงกลับดับวูบชั่วข้ามคืนจนติ๊ก ฉัตรมงคลต้องทิ้งทุกอย่างรวมทั้งชื่อเสียงเงินทองที่เมืองไทยหนีไปใช้ชีวิตอย่างลำบากในต่างประเทศสำหรับชีวิตในปัจจุบันติ๊ก ฉัตรมงคลอายุเข้าเลขห้าในวัยห้าสิบสามปีเต็มแล้วและยังมีผลงานการแสดงอยู่บ้างในวงการซึ่งบอกได้เลยว่าความหล่อยังเป็นอมตะหน้าเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนกาลเวลาไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวนั้นจะกลับมาใช้ชีวิตที่ไทยแล้วถึงจะมีละครบ้างแต่ก็ไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างเหมือนเดิมโชคดีที่ติ๊กไม่ใช่ดาราที่จมไม่ลงถึงจะไม่มีงานและไม่ได้มีชื่อเสียงมีคนห้อมล้อมเอาใจเหมือนสมัยเป็นดาราดังแต่เจ้าตัวก็ไม่น้อยเนื้อต่ำใจพยายามดิ้นรนทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริตทั้งไปเปิดท้ายขายของที่ตลาดนัดเมืองทองธานีนอกจากนี้ยังเคยรวมกลุ่มกับเพื่อนรับจ้างผลิตรายการและหลังจากที่ติ๊กกลับมาเล่นละครในบทตัวร้ายหลังร้างจอไปนานเรื่องคาดเชือกเผยทุ่มเทสุดตัวและหวังกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งฝันอยากเป็นตัวแทนฤทธิ์ลือชาเพราะชื่นชมในฝีมือทางการแสดงแพลนบั้นปลายชีวิตจะผันตัวเองไปเป็นนักพยากรณ์โดยเจ้าตัวเผยว่าช่วงนั้นผมเคยไปเปิดท้ายขายของที่ตลาดนัดเมืองทองเมื่อหลายปีที่แล้วเป็นงานที่ผมได้ลองทำตอนนั้นขายสร้อยเลสที่เป็นทองเหลืองและรองเท้าสานของผู้หญิงแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วเพราะขายไม่ค่อยรุ่งเลยเลิกใครจะมองตกอับต้องมาขายของเปิดท้ายคือผมไม่ได้มองตรงนั้นไม่ได้อายที่งานอย่างการที่ผมไปขายแบบนั้นผมหวังต่อยอดขายส่งด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก news headline dot info ขอบคุณครับ